ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปแรกของช็อตเทรดทำกำไรปี 2023 นั่นเองนะครับโดยในคลิปนี้นะครับก็จะใช้เทคนิค SEBB ในการเทรดนั่นเองนะฮะก็จะมีทั้งหมด 4 ออเดอร์ด้วยกันนะครับซึ่งจะเป็นไงเดี๋ยวเพื่อนๆมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลย โอเคนะครับเราก็มาดูภาพในส่วนของจังหวะแรกนี้กันนะครับซึ่งจังหวะแรกนี้นะผมก็อยู่ในคู่ EUR JPY นั่นเองนะครับสำหรับจังหวะนี้เนี่ยหลังจากที่ผมเปิดกราฟอะไรขึ้นมานะครับก็อย่างแรกเลยนะที่ผมสังเกตนะครับก็คือช่วงนี้นะฮะกราฟนะครับมีการไต่ระดับขึ้นนะครับผมสังเกตตั้งแต่ ช่วงบริเวณตรงนี้นะครับกราฟนะมีการไต่ระดับขึ้นลักษณะแบบนี้นะฮะแล้วก็ถึงจุดนี้นะมีการตัดลงมานะครับซึ่งผมก็มองว่ามันน่าจะมีโอกาสปรับตัวลงแล้วนะครับหรือว่าปรับเปลี่ยนเทรนเป็นเทรนขาลงนะครับจากเทรนขาขึ้นอยู่นะฮะเป็นเทรนขาลงนะครับ แต่เพื่อนๆสังเกตนะครับ เมื่อถึงบริเวณตรงนี้นะครับลักษณะกราฟนะฮะมีการทำแนวระนาบลักษณะแบบนี้นะครับก็คือ เพื่อนๆเห็นจุดนี้ไหมครับกราฟนะฮะมีลักษณะที่วิ่งอยู่ในระดับเดียวกันนะครับหรือว่าไม่วิ่งต่ำไปกว่าจุดนี้นะครับนั่นแปลว่าอะไรนะครับนั่นแปลว่ากราฟช่วงนี้นะครับอาจจะกำลังปรับตัวเข้าสู่ช่วงของไซด์เวย์ก็เป็นได้นะครับหรือว่าช่วงนี้นะครับอาจจะมีในส่วนของ แนวรับบริเวณตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะผลักดันราคากราฟขึ้นไปนั่นเองนะครับเมื่อเรารู้จุดนี้แล้วนะครับเพื่อนๆมาสังเกตในส่วนของจุดเข้าของบริเวณของเรากันนะฮะก็คือ อย่างแรกเลยนะครับที่ให้เพื่อนๆดูนะครับก็คือจุดตัดของเรานะฮะจุดตัดที่ 1 ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะครับในส่วนของเส้น SMA แล้วก็ EMA ของเรานะก็ขึ้นไปทำจุดตัดที่ 2 บริเวณตรงนี้นะครับ ที่จุดตัดที่ 2 นี้นะครับมีความน่าสนใจนะครับก็คือเพื่อนๆสังเกตในส่วนของแท่งตรงนี้นะครับก็คือแท่ง confirm แท่งแรกของเรานั่นเองนะครับแท่ง confirm แท่งแรกนี้นะครับมีความสำคัญมากนะฮะก็คือ เพื่อนๆนะครับ ดูลักษณะของแท่งที่มันปิดนะครับก็คือปิดทิ้งไส้แบบนี้นะครับนั่นแปลว่าจังหวะนี้เนี่ยแท่งเทียนครับได้ลงมาแล้วแหละนะครับแต่ลงมาถึงช่วงนี้นะครับแล้วก็โดนในส่วนของราคาปฏิเสธลงต่อนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อมีราคาปฏิเสธนะครับก็มีแรงซื้อเข้ามาลักษณะนี้นะครับก็เกิดการทิ้งไส้ในแท่งนี้นะครับก็เป็นในส่วนของแท่ง confirm แท่งแรกนั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยกราฟนะครับก็ขึ้นไปนะครับปิดแท่งเขียวแท่งนี้นะครับก็คือแท่ง confirm แท่งที่2ของผมนะครับ ผมก็เริ่มมั่นใจแล้วนะครับเพราะว่าแท่งนี้นะครับค่อนข้างที่จะเกือบเต็มแท่งเลยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็นั่งรอจังหวะแล้วนะฮะก็คือ แท่งปัจจุบันตรงนี้นะครับลงมานะครับแล้วก็ผมก็จะรอดูลักษณะของแท่งเทียนนะครับว่าลงมา retest ในส่วนของเส้น SMA 5 นะครับแล้วก็ EMA 5 ของเราครับแล้วเกิด ลักษณะแบบไหนนะครับเกิดในส่วนของ reject ไหมนะครับหรือว่าเกิดการย่อขึ้นลักษณะแบบนี้ไหมนะฮะซึ่งปรากฏว่าแท่งนี้นะครับเกิดลักษณะของการ ย่อขึ้นนะครับหรือว่า retest ปุ๊บนะ reject เล็กน้อยนะครับย่อขึ้นแบบนี้นะผมก็ทำการกดเทรดขึ้นในบริเวณตรงนี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งผลลัพธ์นะฮะสำหรับในจังหวะแรกนี้นะครับเพื่อนๆนะครับก็ได้เห็นไปก่อนหน้านี้นะครับก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ
And goes. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all.
โอเคนะครับเรามาดูในส่วนของจังหวะที่ 2 กันนะฮะสำหรับจังหวะที่ 2 นี้นะผมก็อยู่ในคู่ AUD CAD นั่นเองนะครับหลังจากที่เปิดกราฟอะไรขึ้นมานะครับอย่างแรกเลยนะผมสังเกตนะฮะช่วงนี้นะครับกราฟภาพรวมใหญ่ของเขานะครับก็คือกำลังวิ่งอยู่ในช่วงของไซเวย์ ขาลงนั่นเองนะครับหลังจากที่ผมดูภาพรวมใหญ่ของกราฟแล้วนะฮะก็มาดูในส่วนของโซนปัจจุบันของกราฟตรงนี้กันนะครับก็คือโซนปัจจุบันของกราฟตรงนี้นะฮะ อย่างแรกเลยครับเงื่อนไขของเรานะก็มีการตัดกันตรงนี้นะครับก็คือจุดตัดที่1นะฮะแล้วก็จุดตัดที่2นะครับในส่วนของเส้น SMA แล้วก็ EMA นะมีการตัด ลงในส่วนของเส้นกึ่งกลางของเส้น BB ของเราลงมานะครับก็คือจุดตัดที่ 2 ตรงนี้นะ แล้วต่อไปนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะฮะในส่วนของแท่ง confirm นะครับอันนี้คือแท่ง confirm แท่งแรกตรงนี้นะค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับซึ่งเมื่อเจอแท่ง confirm แท่งนี้แล้วนะเพื่อนๆนะครับสามารถหาจังหวะในการ รอแท่งนี้นะครับขึ้นไป retest ในส่วนของเส้น SMA แล้วก็ EMA ของเราได้นะครับแต่จังหวะนี้เนี่ยผมมาไม่ทันในส่วนของ จังหวะตรงนี้นะครับที่แท่งแดงตรงนี้นะครับขึ้นไป retest นะครับแล้วก็ปิดแดงตรงนี้นะผมมาไม่ทันนะครับผมมาทันช่วงที่แท่งแดงตรงนี้ลงมาแล้วนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมเห็นว่ามันน่าจะมีโอกาสลงต่อเนื่องนะผมก็ทำการกดเทรดลงในส่วนของแท่งตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งผลลัพธ์สำหรับในจังหวะที่2นี้นะครับก็ ชนะเช่นกันนะฮะ
Fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh.
แล้วก็มาถึงจังหวะสุดท้ายของในคลิปนี้แล้วนั่นเองนะครับก็คือจังหวะในการเทรดออเดอร์3แล้วก็ออเดอร์4นั่นเองนะครับสำหรับในจังหวะนี้นะผมก็อยู่ในคู่ EUR GBP นั่นเองนะครับก็คืออย่างแรกเลยนะเมื่อผมเปิดกราฟอะไรขึ้นมานะฮะก็สังเกตภาพรวมใหญ่ก่อนเลยนะครับภาพรวมใหญ่ของจังหวะนี้นะครับก็คือก่อนแรกนะครับเขาไต่ระดับ ขึ้นมานะครับแล้วก็ถึงช่วงนี้นะฮะก็คือทำช่วงของ sideway แล้วแหละนะครับแต่เป็นช่วงของ sideway ลักษณะขาขึ้นนั่นเองนะเพราะว่าฐานของเขาอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับมีเปอร์เซ็นต์ที่เราหาโอกาสกดขึ้นแล้วจะได้เปรียบกว่ากดลงนะเพราะว่าเพื่อนๆสังเกตในส่วนของกราฟนะฮะตรงนี้นะครับเป็นฐานของเขานะครับหรือว่า ในส่วนของโซนแนวรับตรงนี้เลยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าช่วงที่กราฟพักตัวช่วงนี้นะครับเพื่อที่จะขึ้นไปต่อนะครับแล้วก็เพื่อนๆมาสังเกตในส่วนของเงื่อนไขแล้วก็จังหวะเทรดของเรากันนะครับก็อย่างแรกเลยนะฮะผมสังเกตเห็นในส่วนของจุดตัดจุดแรกตรงนี้นะครับ หลังจากตัดจุดแรกปุ๊บนะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับตัดจุดที่2นะครับก็คือในส่วนของ2เส้นของเราตัดขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วจังหวะนี้นะครับมีแท่ง confirm นะฮะตรงนี้เลยนะครับก็คือแท่งเขียวตรงนี้นะครับแท่ง confirm นะครับค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็นั่งรอนะฮะแล้วก็รอดูแท่งปัจจุบันตรงนี้นะครับแท่งปัจจุบันตรงนี้นะฮะมีการลงมานะครับแล้วก็ retest ในส่วนของ2เส้นของเรานะครับหลังจาก retest ปุ๊บนะผมสังเกตเห็นว่ามันมีลักษณะของการเด้งขึ้นนะครับหรือว่าย่อตัวขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มีการทิ้งไส้ให้เห็นครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าจุดนี้น่าจะมีโอกาสที่จะเข้าเทรดได้แล้วก็เราจะได้จุดที่ได้เปรียบนั่นเองนะครับผมก็ทำการกดออเดอร์ที่3ไปก่อนจังหวะแรกนะครับก็กดเข้าไปนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยแท่งเทียนนะครับก็มีการลงมา retest อีกนะครับ retest อีกนะผมก็ทำการซอยขึ้นไปอีกไม้หนึ่งนั่นเองนะครับก็เป็นไม้ที่4นั่นเองนะฮะซึ่งจังหวะนี้นะครับผมก็เทรดในช่วงของ ไม้แรกเป็น2นาทีนะครับไม้ที่2นะฮะก็จบในแท่งปัจจุบันแท่งนี้นะครับซึ่งผลลัพธ์สำหรับในจังหวะสุดท้ายนี้นะครับแท่งนี้นะครับก็สามารถปิดเขียวได้นั่นเองนะฮะก็เป็นไปตามเงื่อนไขของเทคนิค SEBB ในการวิเคราะห์ในการเทรดในจังหวะนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะหลังจากที่เพื่อนๆนะครับได้ดูคลิปในวันนี้นะฮะถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยความคิดเห็นเพิ่มเติมนะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมก็จะมาไล่อ่านแล้วก็ไล่ตอบให้นั่นเองนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะฮะสวัสดีครับ